ยินดีต้อนรับสู่ตำนานเจ้าหญิงเมี่ยวซ่าน กำเนิดพระโพธิสัตว์กวนอิม ในกาลครั้งหนึ่ง นานแสนนานมาแล้ว เมื่อโลกยังอบอวลด้วยหมอกแห่งกรรมและความทุกข์ ณ แดนบุปผาแห่งตะวันออก เทพธิดาผู้เปี่ยมเมตตาจุติลงมาเป็นมนุษย์ ทั่วทั้งเมืองถูกปกคลุมเต็มไปด้วยกลีบดอกไม้ในตอนที่พระธิดาจุติ ท่านจุติลงมาเป็นมนุษย์เพื่อปลดเปลื้องทุกข์ภัยแห่งโลกา นางคือเมี่ยวซ่าน ราชธิดาองค์สุดท้ายแห่งกษัตริย์เมี่ยวจวง พระองค์มีราชธิดาสามพระองค์ เมี่ยวอิม เมี่ยวหยวน และน้องเล็ก เมี่ยวซ่าน ผู้มีใจอ่อนโยนและมุ่งแสวงหาธรรม ในตอนที่พระธิดาเมี่ยวซ่านยังเยาว์วัย ก็ได้เป็นพุทธมามกะ รู้แจ้งในหลักธรรมลึกซึ้ง ทรงตั้งพระทัยแน่วแน่จะบำเพ็ญภาวนา เพื่อหลุดพ้นสังสารวัฏ พระธิดาจึงคิดจะออกบวชวันที่ 19 เดือน 9 ในวันหนึ่ง พระบิดาเมี่ยวจวงมีรับสั่งให้องค์หญิงทั้งสามเข้าเฝ้า พระเจ้าเมี่ยวจวงเสด็จสั่งให้เลือกคู่ครองเพื่อสืบราชบัลลังก์ ทว่าเจ้าหญิงกลับปฏิเสธด้วยใจมั่นในธรรม เจ้าหญิงเมี่ยวซ่านไม่สนพระทัยเรื่องลาภยศสรรเสริญอันจอมปลอม แม้จะถูกพระบิดาดุด่าอย่างไร องค์หญิงก็ไม่เคยนึกโกรธเคืองแต่อย่างใด ต่อมา องค์หญิงสามได้ถูกขับให้ไปทำงานหนักในสวนดอกไม้